เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีนะคะกับท่านที่ได้รับโชคกับหมอไก่นะคะกับเลขเด็ดลาวงวดวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะ เลขเด็ดประจำวันเกิดได้รับโชคกันไปสำหรับรอบนี้นะคะงวดนี้นะคะ เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เลขเด่น ศูนย์ สอง ห้า หก เก้า จับคู่สามตัวเด่น ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง เก้า สอง ห้า หก สอง ห้า เก้า ห้า หก เก้า ห้า หก ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า สอง และ เก้า ศูนย์ ห้า จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง หก สอง เก้า ห้า หก ห้า เก้า และ หก เก้า สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะฝันแม่นนะคะ ฝันถึงใครให้ซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย เสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งแปดสองห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำ และนอกจากนี้คนวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ถ้าไปหาหมอ ไปพบคุณหมอเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยานะหรือไปธนาคารก็เลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ เป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์ เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หนึ่งศูนย์สองแปดเก้า ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เสริมดวงของคนวันอังคารให้ทำบุญกับวัดนะคะ โดยการร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัด หรือถ้าช่วงนี้มีบวชพระบวชเณรนะคะ ร่วมร่วมบุญไป เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร ห้าแปดหนึ่งเก้าหก ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของพ่อ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะ และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพหรือเลขฝาโลงนะคะ เสริมดวงของคนวันพุธกลางวันให้ทำบุญลงศพ หรือทำบุญต่อมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญ ก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางวัน หนึ่งสามสี่แปดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อคุณจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆนะคะอายุสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้หากคนพุธกลางคืนมีบูชาตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขล็อตเลขประจำองค์กุมารที่คุณบูชาอยู่นะคะ เสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนให้ทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็ก หรือทำบุญกับคนพิการคนตาบอด เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางคืน ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด สอง ที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถ รถที่เข้าซ่อมเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณ คันที่ถูกเฉี่ยวชน หรือคันที่กำลังมีปัญหา นะคะ เลขทะเบียนคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะ เสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ให้ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ มูลนิธิร่วมกตัญญู หรือทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพก็ได้นะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัส หนึ่งเก้าหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคนนั้นจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อนำโชคนะคะ เสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กนะคะ หรือทำบุญกับคนแก่ บ้านพักคนชรา บ้านพักบางแค เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ เก้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคุณจะมาจากอายุของแม่ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะ เสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะ โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดถ้าแม่ยังอยู่นะคะ หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้กับท่าน เลขสลิปเงินโอนให้แม่ เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์ สามสองหนึ่งห้าหก อย่าลืมนะคะ เวลาซื้อนะคะ ซื้อเก้าก็ต้องซื้อหก ซื้อหกก็ต้องซื้อเก้า ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันนะคะ สำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบการเสี่ยงโชค ชอบตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai นะคะ ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝัน และการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ